ใครอุ้มอ่ะ
พี่
คนเราเกิน
โอ้ดิมน้อง
มึงไหวไหมสัตว์ อย่ารีบโง่
ผมร้องอย่างนี้ที่ไหนแล้วเนี่ย
บอกเลยได้ยินร้องเสียระวงร้องกันนะ
วันละครับเราเป็นผู้ตาม
อะไร
ต้องไหนแล้วร้องอย่างนี้
เหี้ยอะไรมึง
แม่ทอง ที่หน้าคอตังเด็ก
โง่ไอ้สัตว์
โง่ไอ้ควายขี้ควายมันแน่นๆไอ้สัตว์
ตอนหัวใจวันนี้แล้วน้องที่ขอลาระวังใจไม้ปองผมพาไทย และปฏิบัติแบบของ ตายไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนม
ที่เป็นชาวไทยมันในธรรมาต้องบวชเป็นพระ แก้วตาของผมนะคงได้รู้ว่าพี่ร่มนะว่าของรัก
น้องแม่ทองพันช้างที่นาขอสั่งตอนบวชใจ วันนี้แล้วน้องที่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไทย และปฏิบัติแบบของ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่า
ที่เป็นชาวไทยมันในธรรมาต้องบวชเป็นพระเรียนอบรม
ถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่หัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ ก็เพียงกาย
จริงนำละดังว่าจาอย่าลืมสัญญาที่ว่ากันไว้
ตอนบวชใจ วันนี้แล้วน้องที่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไตร และปฏิบัติแบบของ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนม
ที่เป็นชาวไทยมันในธรรมาต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมนะพอพรรษาแก้วตาของผมนะคงได้รู้ว่าพี่ร่มนะว่าของรักกัน
ถ้าอย่างนี้สบายมากถ้าอย่างกิ้งก่ากิ้งกือพอร้องไม่ได้อะถ้าตามสไตล์พ่อนี่สบายเลยตามสไตล์พ่อแล้วกันนะ